อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ซับ
โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมเอาปุ๋ยมูลไส้เดือน เอ้ย ไม่ใช่ ผมเอาขี้วัว กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอ่อ ผมพอดีผมได้ดูในคลิปใน YouTube อะครับ เขาบอกว่าเอาไว้ปรับสภาพน้ำ แล้วก็ เอ่อ เอาไว้ปรับสภาพน้ำให้น้ำมันสะอาดขึ้น ให้น้ำมันดูดีขึ้น มีจุลินทรีย์มากขึ้น อะไรประมาณนี้ครับ เขาก็เลยแนะนำบอกว่าให้เอา ขี้วัว เพราะเหมือนเขาว่าเวลาโยนลงไปในสระน้ำอะครับ เดี๋ยวมันก็จะไปจมอยู่ในก้นบ่อ มันก็จะช่วยลด ปริมาณในการ น้ำซึม ซึมก้นบ่ออะไรประมาณอย่างนี้ครับ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็เอาไปช่วยปรับสภาพน้ำให้น้ำมันใสสะอาดขึ้น อะไรประมาณนี้ ผมก็เลย ไม่รู้ครับ ต้องลอง <laughs> แล้วก็เดี๋ยว ผมก็จะหาพวกผักตบชวาหาอะไร แหนแดงอะไรต่างๆ พวกเนี้ยเอามา เอามา เอามาเลี้ยงในสระนี้ด้วย เพื่อ เพื่อลดการระเหยของน้ำในช่วงหน้าแล้งอะครับ ให้มันมีความชุ่มชื่นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะตอนนี้ แล้วก็จะพยายามปลูก ต้นไม้ที่ให้ร่มเงา รอบๆสระด้วย เพื่อ เป็นการลด ลดการระเหยของน้ำเพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีกส่วนหนึ่ง โอเค คร่าวๆวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เดี๋ยว อาจจะลองแกะ ก็จะ เห็นเขาบอกว่าให้เทลงไปเลยหรือหรือจะโรยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ในส่วนของขี้วัว เดี๋ยวผมอาจจะหาอะไรมาตัก แล้วก็โรยลงในน้ำได้เลยครับ แล้วก็ตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็เดี๋ยว ค่อยมาดู เอ่อ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปที่ ตอน ตอนที่มันแล้วเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเอาขี้วัวเทลงไปในสระแล้วนะครับผม มันก็จะลอยอยู่ แล้วเดี๋ยวสักพักมันก็จะ พอมันหนักขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะจมลงไปก้นบ่อ แล้วทีนี้ก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเทเข้าไปครับ เทลงไปในสระเลย เพื่อให้มันไปย่อยสลาย ให้มันไปปรับสภาพอะไรต่างๆ ให้น้ำต่างๆมันดีขึ้น โอเค คร่าวๆวันนี้ ผมก็ลองมาใช้ตามสูตรของ YouTube นะครับ ซึ่งผม ผมไม่เคยใช้เหมือนกันว่ามันโอเคไม่โอเคยังไง แต่มันก็ต้องลองอะครับ เพื่อทำให้น้ำอะมันใสขึ้นสะอาดขึ้นอะไรต่างๆ แล้วก็ เอ่อ เผื่อมันจะช่วยลดการซึมของน้ำในสระได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะอันนี้ที่เขาเรียกกันก็คือธนาคาร ธนาคารน้ำใต้ดินแบบเปิด หมายถึงขุดสระขุดอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็จะมีการเก็บธนาคารน้ำใต้ดินแบบปิดอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็เป็นการฝังท่อฝังอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมก็สนใจอยู่ แต่ก็ต้องไปขุดในหน้า น่า น่าจะหน้าแล้งหน่อยๆอะครับ เพื่อ เพื่อป้องกันการฝนตก เพราะว่าขุดธนาคารน้ำใต้ดินแบบปิดเนี่ย น่า น่าจะใช้เวลาอยู่ เพราะผมคนเดียว โอเคครับ คร่าวๆวันนี้ ผมก็เอาคลิปจาก YouTube ที่เขาสอนกันนะครับ ว่าให้เอาขี้วัวมาโรย มาเทลงในสระ แล้วก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มาเทเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ในสระให้มากขึ้น ก็ต้องลองครับว่ามันเป็นยัง มันจะทำยังไงได้บ้าง แล้วมันจะดีขึ้นไหม โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้ละครับ ขอบคุณครับ อ้อ เกือบลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆ ในช่อง YouTube อ้ายสาร์นด้วยนะครับผม เอ่อ แล้วผมก็จะทยอยอัปเดตทุกวันว่าวันนี้ทำอะไรยังไง เพื่อให้เราเรียนรู้ ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทดลองไปพร้อมๆกันครับ เพราะว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ เราจะหยุดที่จะเรียนรู้ก็ต่อเมื่อเราสิ้นลมหายใจไปแล้วเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่ เราก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ